สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมครูบาวดี้โดยการใช้ mod
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
โดย เขาเคยรู้ไหมว่าถ้าเกิดเราชนะ แบบถูก ทุกคำตอบอะ ของครูบาวดี้อะ ในโทรศัพท์ เราอาจจะเคยเห็นช่องเขาทำแล้วอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในโทรศัพท์มีแน่นอน
Oh,
มีทางออก
hi. Welcome to my schoolhouse.
นี่ก็จะมาลองเนี่ยหมดอันนี้นะ เพื่อที่ นี่นะ แล้วเราก็ลองมา ชนะ
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
ให้หมดเลย
Answer the three questions correctly.
ในเมื่อมีอันนี้ก็สบายนะ
You're doing fantastic.
ซึ่งตอบมั่วคือถูกหมดเลยนะ
Good one. I can't believe it. You're incredible.
ซึ่งอันแรกก็อาจจะ ซึ่งอัน
You did great.
แรก อ่ะอาจจะแบบ
Come here and get your prize.
เป็นซี
A shiny quarter.
มูซี แต่ปัญหามันอยู่ที่อันที่สองครับ นี่เลย
Problem one. You're doing fantastic.
นี่นะ ก็คือมันโดนปิดบังหมดเลย
Problem three. Plus times equals.
เอา นี่นะก็ตอบมั่วเหมือนเดิมแหละ เนี่ย
Great job.
โอ้ยถูก
That's right.
ก็สบายๆนะ แล้วเราก็จะมาลองดูกันว่าถ้าเกิดเราชนะในแบบเวอร์ชันโทรศัพท์ มันจะเกิดอะไรขึ้น เร่งความเร็ว วิ่ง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  เอา เปิดโอเคเปิดได้ แต่มันไม่มีสัญ เอาอันเนี้ย นี่แหละ ไป ตอบให้หมดนะ
Problem one. Great. I can't. You're doing fantastic.
ตอบมั่วๆก็ถูกหมดเลย อันนี้ก็ ข้างนะ อันที่เราจะมาดูนะ เราจะเคยเห็นคนเขาทดลองว่างนะ บางทีอาจจะมีทางออกนะของคอมอะถ้าเราถูกตอบหมด แต่ทางออกของคอมมันจะเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้นะ
Problem one. Good. You're doing great job.
ตอบมั่วถูกหมด
That's right.
บวกเลย ทิมมี่เราเริ่มมา ให้ดูเฉยๆนะ ให้มันครบไปเลยนะ ก็จะไม่มีใครมาก่อกวนเราเลยสักด้วยซ้ำนะ
Problem, great, good, great job. That's right.
นี่ ชิวๆ คือถ้าเราไม่มีเนี่ยบอกเลยไม่ชนะได้แน่นอน ถึงแม้ เราอาจจะตอบได้บางคำ แต่ไอ้คำนั่นอะคำที่มันโดนปิดบังหรือว่าคืออะไรสักอย่างนี่แหละ อาจจะแปลเป็นสภาพแบบนี้ก็ได้นะ ซึ่งเป็นอะไรที่แย่มาก ห้องนี้เราเอาสมุดแล้วนะ โอเคเราลืมรับเหรียญ นี่ อ้าวไม่ใช่ ห้องหลอก นี่มันห้องของไอ้สวีปสวีปสวีปนี่หว่า นี่เล่นห้องนี้กันเลย ไหนสิ เซิร์ฟโอเคทางนี้
Problem one, do good one, good one.
ตอบมั่ว ตอบมั่วให้หมด ไม่คิดว่าห้องสุดท้ายมันจะมีสมุดเลยวะ นี่ห้องสุดท้ายของเรา
Problem one, great, good one.
นี่นะ ตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่ถ้าเราเดินไปที่ทางออกน่ะเหรอ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ โอเค อ้าว แล้วก็เด้งออกจากเกมเลย โอเคนะ แค่นี้นะคลิปอะ